หุ่นของเพื่อนสนิทดีขึ้นเรื่อยๆ และผิวของเธอก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ปรากฏว่าเธอดื่มน้ำผลไม้คั้นสดหนึ่งแก้วทุกวัน สวยงามและกระทัดรัดพกพาสะดวก บ้านสำนักงานตั้งแคมป์ในรถ ปั่นสดใน ห้า วินาทีดีต่อสุขภาพและสดชื่น ความจุขนาดใหญ่ อายุการใช้งานแบตเตอรี่ยาวนานไม่มีสารตกค้างหลังจากล้าง ทั้งผู้สูงอายุและเด็กที่บ้านสามารถใช้ได้ ปั่นน้ำคั้นสดวันละแก้วยิ่งดื่มมากยิ่งอ่อนกว่าวัย โปรดทราบว่าสาวๆที่จะฟิตต้องเริ่มต้น ปั่นผลไม้สดทุกวันเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง เครื่องปั่นน้ำผลไม้นี้ได้รับความนิยมอย่างมากในยุโรปเมื่อเร็วๆนี้ ไม่เพียงแต่ดูดีเท่านั้นแต่ยังใช้งานง่ายมากอีกด้วย เครื่องปั่นน้ำผลไม้แบบพกพาในครัวเรือน สาวๆที่ใส่ใจหุ่นดีต้องซื้อด้วย ดื่มน้ำผลไม้สดวันละถ้วยรักษาสุขภาพร่างกายของคุณไม่เปลี่ยนแปลง สวยงามและกระทัดรัดพกพาสะดวกเหมาะสำหรับบ้านสำนักงานและแคมปิ้ง ปั่นใน ห้า วินาทีดีต่อสุขภาพและสดชื่น รสชาติของน้ำคั้นนั้นละเอียดอ่อนและสามารถเพิ่มรสชาติที่แตกต่างกันได้ตามรสนิยมส่วนตัว ความจุขนาดใหญ่พิเศษ standby ได้นานใช้แล้วล้างด้วยน้ำก็สะอาดทันที ใช้งานง่าย สามารถใช้โดยผู้สูงอายุและเด็กที่บ้าน ปลอดภัยและรับประกัน เครื่องคั้นน้ำผลไม้ขนาดเล็กแบบพกพา คั้นน้ำผลไม้สดหนึ่งถ้วยในสิบ วินา คุณสามารถพกติดตัวไปได้